ดูบัตรหน่อยดิ ลงก่อนนะ คนไทยป่ะ คนไทยป่ะ เอ้า คนไทยที่ไหน
ตำรวจไทยซ้อนแผน จับหนุ่มลาว ขับวินมอไซค์ แย่งอาชีพคนไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยก็ประมาณเที่ยงครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ข่าวด่วนล่าสุด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ซ้อนแผนจับหนุ่มลาวย่านห้วยขวาง ขับวินมอไซค์แย่งอาชีพคนไทย ไปไม่รอดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน สัก 1 นาที แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ
ดูบัตรหน่อยดิ ลงก่อนนะ คนไทยป่ะ คนไทยป่ะ เอ้า คนไทยที่ไหน คนสะหวันนะเขตป่ะ ไม่ คนปากเซครับ เอ้า ก็คนลาวอะสิเนี่ย ใช่ ตำรวจ ตม แล้ว เอาลงก่อนครับ เดี๋ยวลงแป๊บนึงครับ มีใบขับขี่ไหมครับ เอาลงก่อนเลย ไป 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะงง ซวยเลย ถามเป็นคนที่ไหน ปากเซ เอา ปากเซมันลาวนี่ อ่ะ ลงมา ลงมาเลย คือตำรวจเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าวินมอเตอร์ไซค์คนเนี้ยเป็นคน สปป.ลาว ก็เลยซ้อนแผนครับ เรียกให้มาส่งที่โรงพัก แล้วสุดท้ายก็เลยจับกุมดำเนินคดีครับ นายเหล็กไหลอายุ 32 ปี คนจาก สปป.ลาวครับ คือขี่วินแถวๆ ปากซอยพาราไดซ์ย่านห้วยขวางครับ
นี่แหละครับทุกคน ตำรวจไทยนี่ก็แสบนะ เก่ง ฉลาดนะครับ แผนซ้อนแผนนะครับ ทำเป็นผู้โดยสาร ให้ขับรถไปส่งที่โรงพัก แล้วก็วางแผนจับกุมเลยง่ายๆ นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ที่ผมเคยพูดตลอด ผมไลฟ์สด FC จำได้ไหม ผมเคยพูดเรื่องแรงงานต่างด้าว ผมอยู่ในเมืองไทยมา 19 ปี ผมเคยพูดตลอดนะฮะ ถ้าเรื่องแรงงานต่างด้าวทำงานผิดกฎหมายแย่งอาชีพคนไทยเนี่ย หลายจุดในประเทศไทยผมเห็น ผมอยู่มา 19 ปี มีทั้งขับแท็กซี่ มีทั้งขับวินมอไซค์นะครับ แล้วผมเคยพูดนะฮะว่าแถว สน.สุทธิสาร แถวห้วยขวาง แถวคลองเตย ซอยไผ่สิงโต ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ศูนย์สิริกิติ์นะฮะ วินมอไซค์ต่างด้าวขับเต็มอยู่ ผมนี่ใช้บริการแล้วผมก็รู้จัก ที่ผมไม่อยากพูดไปเรื่อยๆ นะครับ คือมีแต่คนรู้จักกัน เพื่อนกันด้วยซ้ำบางทีอะ บางทีเราก็ต้องพูด ไหนๆ มันก็ได้พูดเรื่องต่างด้าวแล้ว ที่ทำงานแย่งอาชีพคนไทย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราอาจจะรอด อันนี้คือผมจะพูดกับคนลาวที่ฟังผมนะ สมมุติว่าไม่มีคนไทยฟัง อันนี้คือสมมุตินะ ผมจะฝากคลิปนี้ไปให้พี่น้องคนลาวที่ทำงานในประเทศไทยที่ทำผิดกฎหมาย เฉพาะผิดกฎหมายนะ พูดกับคนลาวไม่มีคนไทยฟังนะ ການທີ່ເຮົາເຮັດອາຊີບ ແຍ່ງອາຊີບຄົນໄທຜິດກົດໝາຍเนี่ย อย่างเช่นขับวินขับแท็กซี่ ผู้โดยสารเขาไม่รู้หรอก ເຂົາບໍ່ຮູ້ດອກວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວ ຜູ້ໂດຍສານບໍ່ຮູ້ດອກ คนที่เขาแจ้งตำรวจน่ะ คือคนในกลุ่มวินนำกันนี่แหละ เขาอิจฉากัน เข้าใจบ่ ลูกค้าที่มาใช้บริการเขาไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นต่างดุงต่างด้าว เขาไม่รู้ เขาไม่ได้สนใจ ในกลุ่มวินนำกันนี่แหละ มันอิจฉากัน ເຂົ້າໃຈບໍ່? ເພາະສະນັ້ນຄືອາຊີບນີ້ມັນກໍຜິດກົດໝາຍຢູ່ແລ້ວ ຖຽງກັນໄປ ทะเลาะกันไป ກະສູ້ຄົນໄທເຂົາບໍ່ໄດ້ ເພາະເຮົາຜິດກົດໝາຍ ເຮົາແຍ່ງອາຊີບເຂົາ ຂຶ້ນໂຮງຂຶ້ນສານກໍຜິດ ຖືກຈັບສອງຂໍ້ຫາนะครับ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ປະຕິເສດເນາະວ່າ ຄົນລາວເຮົານີ້ເຮັດອາຊີບຜິດກົດໝາຍຫຼາຍກວ່າຂະເໝນ ແລະ ພະມ້າ. ເປັນຫຍັງຈັ່ງວ່າຈັ່ງຊັ້ນ? ເພາະຄົນລາວເຮົານີ້พูดภาษาไทยชัดเจน เขียนได้ อ่านได้ รู้พื้นที่ทุกซอกทุกซอยในประเทศไทย ເພາະເຮົາເຂົ້າໃຈພາສາໄທ ແຕ່ກັບກາຍເປັນເຮົາໄປເຮັດອາຊີບທີ່ແຍ່ງອາຊີບຄົນໄທຫຼາຍກວ່າຂະເໝນ ແລະ ພະມ້າ. ເຮົາອາໄສວ່າເຮົາໄດ້ພາສາໄທຫຼາຍກວ່າເຂົາ ແຕ່ຢ່າລືມນະວ່າຄົນໃກ້ໂຕເຮົານີ້ແຫຼະ ຄືຕົວປັນຫາທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາຖືກຈັບ. ຄັນເຮົາບໍ່ເອົາເງິນໄປອຸດໄປອັດໄປ ຈັ່ງໃດມື້ໜຶ່ງເຮົາກໍຕ້ອງຖືກຈັບ. ອັນນີ້ເວົ້າສະເພາະຄົນລາວນຳກັນ ສົມມຸດວ່າບໍ່ມີຄົນໄທຟັງເດ້. แถวซอยคลองเตยเยอะแยะนะครับ ขึ้นไปนั่งเลยครับ ตรวจบัตรไม่มีหรอกนะครับ มีบัตรไทยแต่ของจริงหรือเปล่า ของปลอม เอาเข้าคอมปุ๊บ จ๊ะเอ๋ เป็นคนที่ไหน ถาม นั่งวินมอไซค์ทุกวัน ผู้โดยสารถาม น้องเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนขอนแก่นครับ เป็นคนอุบลครับ เป็นคนนครพนมครับ มันก็เหมือนคนอีสานทั่วๆ ไปนี่แหละครับพี่น้อง แต่เวลามันมีเบาะแสขึ้นมา มีการขัดแย้งกันในกลุ่มวินมอไซค์ด้วยกันเนี่ย มันรู้อะ เพราะว่าคนมันเป็นเพื่อนกันอะ มันรู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ใช่คนไทย กิ้งกังกิ้งกัง ຖືກຈັບนะครับ ອັນນີ້ຢາກຝາກເຕືອນພີ່ນ້ອງຄົນລາວເຮົາ ເຮັດອາຊີບອື່ນດີກວ່າ ທີ່ມັນບໍ່ຜິດກົດໝາຍໃນປະເທດໄທ ສະບາຍໃຈກວ່າ. ເຮົາສາມາດ ເຮັດຜ່ອນລົດໄດ້ສະບາຍ ມີ MOU ແມ່ນບໍ່ ເຮັດຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ມີ Work Permit ผ่อนบ้าน เปิดบัญชีธนาคารได้สบาย ອັນນີ້ເຮົາເຮັດມັນຜິດກົດໝາຍ. ເປັນໄງ ຖືກຈັບແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້? เห็นหน้าเห็นตา ไม่รู้ว่าโดนแบล็คลิสต์เข้าประเทศไทยไม่ได้หรือเปล่า กฎหมายไทย ณ ปัจจุบันนี้ ยิ่งน่ากลัว ຢ່າເຮັດໃຫ້ເສຍໂອກາດ. ເຮົາມາເຖິງປະເທດໄທ อาศัยเราได้เปรียบ ภาษาไทยอ่านได้เขียนได้ดีกว่าเขมรและพม่า หาทำอาชีพที่มันถูกต้องตามกฎหมาย เข้าใจอยู่ว่าอยากได้เงินเยอะกว่าแรงงานพม่าและเขมร อยากสบายกว่า แต่ต้องไม่ทำผิดกฎหมาย ต้องไม่ทำผิดกฎหมาย เพราะไม่มีอะไรหนีกฎหมายได้ในประเทศไทย สักวันหนึ่งก็ถูกจับ อันนี้แค่อยากฝากเตือนซื่อๆ ดอกครับพี่น้องครับ ເຫັນເພື່ອນຮ່ວມຊາດດຽວກັນ อยู่ในประเทศไทย บางคนอยู่ 10 ปี 20 ปี 30 ปีนะครับ ถ้ารอดได้ก็ดีไปนะครับ วันไหนที่มันไม่รอดล่ะนะ ก็นั่นแหละครับ หน้าตาเขาก็เอาลงทีวี นำเสนอในทีวีไทย ເສຍຊື່ຄົນປາກເຊ ເສຍຊື່ຄົນຈຳປາສັກ ເສຍເບິດ นั่นแหละพี่น้องครับ ฝากกดแชร์นำครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง ประเด็นเรื่องต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทย ไม่ว่าจะขับแท็กซี่ ขับวินนะครับ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับทุกท่าน ສະບາຍດີ สวัสดีครับ